อ้าวคุณนักผจญภัยคุณมาทำอะไรเหรอ
อ๋อคือว่าพอดีว่าผมได้ยินข่าวลือมาว่าคุณมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองในตำนานใช่ไหมครับ
อ๋อใช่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 เจ้าอยากฟังเรื่องของเมืองในตำนานนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับคุณพ่อค้าคุณช่วยเล่าให้ผมหน่อยครับตอนนี้ผมอยากฟังมากครับเพราะว่าผมก็อยากไปให้ได้เหมือนกันครับ
อ่ะได้เลยเมืองในตำนานนั้นมีนามว่าแอตแลนติสมันเป็นเมืองโบราณที่ถูกเล่าขานว่าเคยมีอยู่บนโลกใบนี้จนถึงตอนนี้เท่าที่ฉันได้ยินมานะว่าเมืองแอตแลนติสเนี่ยมันได้จมลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่แต่ถ้าเจ้าอยากไปนะเจ้าต้องเดินทางสู่สุดขอบทวีปแห่งนี้ก่อนซึ่งมันไกลมากๆที่ฉันรู้ก็แค่นี้แหละ
โอเคครับคุณพ่อค้าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับงั้นคุณพ่อค้าครับนั้นผมจะออกเดินทางแล้วนะครับไว้เจอกันนะครับคุณพ่อค้า
อืมโอเคเลยคุณนักผจญภัยขอให้โชคดีนะ
ครับคุณพ่อค้า สวัสดีครับผมคือนักดาบพเนจรที่ไม่พเนจรอีกต่อไปแล้วนามของผมคือ Tutumaimai ในตอนนี้ผมกำลังออกเดินทางสู่แอตแลนติสนครโบราณที่เคยถูกเล่าขานว่าเคยมีจริงอยู่บนโลกใบนี้มาก่อนเอาละและนี่คือการเดินทางของผมทั้งหมดเชิญรับชมได้เลย โอ้ยข้าทนไม่ไหวแล้วเจ้าหมี เยี่ย ไปซะเจ้าสัตว์ประหลาดเพลงดาบวายุสลาตัน จะว่าไปทะเลก็สวยดีอยู่นะเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้าจระเข้เฮีย เอ้ยไอ้เจ้าตัวบักเขียวยักษ์มานี่เฮีย เอาเลยสหายโจมตีมันเลย เอาละใกล้ที่จะถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาแล้วสินะ มาเลยไอ้เจ้าเทพมหาราชาปีศาจ เอาละก็มาถึงแล้วสินะที่นี่สินะที่เรียกว่าแอตแลนติส สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสำรวจแอตแลนติสกันนะครับใน map ที่มีชื่อว่า Swordburst สอง นะครับ map นี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานเลยนะครับเพราะว่ามันสนุกจริงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตเกี่ยวกับดินแดนแอตแลนติสเข้ามานะครับโดยวิธีการไปที่ชั้นนี้นะครับก็คือเราจะต้องไปปราบบอสอาร์เทรอนนะครับซึ่งเป็นบอสที่ได้จากชั้น สิบสอง นะครับก็คือจะเป็นที่ที่ต่อจากชั้น สิบสอง เลยนะครับโดยของ map Swordburst สอง นะครับก็คือยิ่งชั้นสูงๆมายิ่งเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งมี mini boss เนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนมากจะมีแค่สองตัวนะครับแล้วก็บอสของชั้นเนี่ยก็หนึ่งตัวนะครับโดยเราจะไปที่บอสตัวแรกกันเลยนะครับก็คือจะเป็น mini boss นะครับซึ่งมันก็คือปลาหมึกยักษ์นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาถึงที่ปลาหมึกยักษ์เกิดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนว่ามันจะบั๊กนะครับน่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าอื้ออย่าอย่าอีนี่ฟัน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 อุ้ยอุ้ยนี่ตบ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 
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
เอาละครับผมต้องเปิดโหมดแล้วครับผมจะใช้ดาบคู่ที่ผมมีนะเป็นดาบที่โหดที่สุดที่ผมมีนะครับ มาเลยไอ้เจ้าปลาหมึกยักษ์ยา ถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นบอสตัวที่สองเลยนะครับก็คือเป็นเจ้าลีเวียธานนะครับบอสตัวนี้นะเป็นบอสตัวเดียวในด่านนี้นะครับที่เรานั้นสามารถ ตบมันได้โดยการโซโล่นะครับก็คือเรานั้นจะต้องทำการล่อมันมาตบเพื่อ อี เอฟ เค นั่นเองนะครับซึ่ง skill ที่คนเห็นในช่วงต้นคลิปนะครับที่จะเป็นการต่อยแล้วแบบตู้มนะครับอันนั้นนะก็คือ skill ที่ผมได้มาจากเจ้าบอสลีเวียธานนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่เจ้าบอสลีเวียธานอยู่แล้วนะครับก็ข้างหน้าผมเลยนะครับมานี่เจ้าลีเวียธาน ถัดมาก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเจ้าเอกานาเตอร์เดอะซันเชนเซเวอรินนะครับโดยทางไปก็ตามนี้เลยนะครับโดยเจ้าบอสตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในเมืองแอตแลนติสเลยนะครับซึ่งทางที่ผมไปก็คือมันจะเป็นทางเข้าเมืองแอตแลนติสนะครับแล้วทีนี้ก็เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยครับจะเห็นบันไดขึ้นนะครับให้เลี้ยวขวาขึ้นไปแล้วก็ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปเจอสะพานไปขึ้นไปอีกครับทีนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงหอมั่งนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดไปนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาขึ้นบันไดไปอีกนะครับแล้วทีนี้ก็ไปทางขวานะครับเพราะว่าทางซ้ายคือทางตันนะครับทีนี้ก็ เลี้ยวทางขวาขึ้นแล้วก็เลี้ยวทางขวาอีกเลี้ยวซ้ายก็ตรงไปเลยนะครับ เอาละดึงคันโยกเพื่อเปิดประตู โอ้ยเจ็บทีนี้ก็ไปตามทางเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ที่เจ้าบอสนั้นอยู่แล้วนะครับฮึลงมา วันนี้เจ้าบอสเอ้ยไอ้เจ้า baby shark ลำบึกออกไป ผมต้องเอาจริงนะครับผมต้องเปิดโหมดแล้วมาเจ้าเคียวสุดลับของข้า เอ้ยนี่ตบ
โอ้โหโหไหนดูดิว่าจะจะทนพลังนี้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยอะไรกันเฮ้ยสึนามิโอ